ปัญหาหนึ่งที่ผู้ที่ต้องการเลือกปืนสำหรับพกซ่อนมักจะเจอกันอยู่เสมอก็คือ การต้องเลือกระหว่างขนาดกระทัดรัดกับจำนวนกระสุนที่เยอะ ซึ่งสวนทางกันในความเป็นจริงครับ บริษัท Full Conceal ในอเมริกานะครับ พวกเขาเห็นว่าแม้ว่าปืน Glock สิบเก้า จะเป็นปืนพกที่ดี มีความจุเพียงพอสำหรับปืนขนาด compact แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องขนาดที่หากจะพกซ่อนกันจริงๆ ก็อาจจะลำบากอยู่ พวกเขาจึงคิดค้นสิ่งที่เรียกว่า folding technology ครับ คือการตัดด้ามปืนให้พับมาแนบกับโครงปืนได้ โดยเริ่มพัฒนาต้นแบบแรกคือรุ่น เอ็ม สาม ดี ในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งใช้กับ Glock สิบเก้า แต่ก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องการพกซ่อนอยู่ครับ ต่อมาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ พวกเขาจึงพัฒนาต่อเป็นรุ่น เอ็ม สาม เอส สำหรับ Glock 43 เพื่อให้ได้ปืนพกซ่อนที่มีขนาดเล็กที่สุดเมื่อพับ แต่สามารถใช้แมกกาซีน สิบ นัดได้ รวมถึงยังคงประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือของ Glock ไว้อย่างครบครันครับ ซึ่งคอนเซปต์การผ่าด้ามเพื่อให้ตัวปืนพับได้นี้ทำให้มิติของตัวปืนลดลงราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเมื่อพับแล้วจะมีขนาดเท่ากับโทรศัพท์มือถือ ทำให้การพกซ่อนเป็นไปได้อย่างเนียนมากครับ มาดูกันที่ Glock 43 Full Conceal M สาม เอส กันนะครับ ปืนกระบอกนี้ใช้กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร มีความยาวตลอด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิเมตร ลำกล้องยาว สามจุดสี่หนึ่ง นิ้ว หน้าตาโดยรวมก็ยังคงเป็น Glock 43 ครับ แต่ว่ามีส่วนที่แตกต่างคือโกร่งไกออกแบบใหม่เป็นบานพับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Full Conceal นะครับ น้ำหนักปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่าอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสี่ กรัม ซึ่งหนักกว่า Glock 43 ปกติเล็กน้อย เนื่องจากมีกลไกพิเศษที่เพิ่มเข้ามาครับ ปืนกระบอกนี้ใช้ระบบ recoil แบบเดียวกับปืน Glock ทั่วไป คือเป็น short recoil ที่ใช้รังเพลิงขัดกร่อนนะครับ การทำงานเริ่มจากเมื่อยิงแรงดันแก๊สจะดันลำกล้องและสไลด์ถอยหลัง เมื่อเคลื่อนที่ไปถึงจุดหนึ่งลำกล้องจะหยุดตัวลง และสไลด์จะเคลื่อนต่อไปข้างหลังเพื่อคัดปลอกกระสุนเก่าออกและป้อนกระสุนใหม่เข้าไปครับ ดีไซน์นี้ทำให้ช่องคายปลอกกระสุนของ Glock 43 มีความกว้างทั้งด้านบนและด้านข้าง ทำให้สามารถมองเห็นรังเพลิงได้ชัดเจน ช่วยในการตรวจสอบสภาพปืนว่าไม่มีกระสุนค้างอยู่ และช่วยลดโอกาสติดขัดในการคัดปลอกกระสุนด้วยครับ จุดเด่นของปืนกระบอกนี้นะครับ Glock 43 Full Conceal M สาม เอส สามารถพับได้โดยการใช้โครงไกแบบบานพับครับ เมื่อพับแล้วปืนจะมีขนาดและมิติประมาณเท่ากับโทรศัพท์มือถือนะครับ กลไกการพับทำงานโดยการกดตัวปลดล็อกที่ด้านหลังของด้าม จากนั้นจึงพับด้ามเข้าหาโครงปืน ซึ่งส่วนบนของปืนยังคงอยู่ในรูปแบบเดิม และด้ามขนานไปกับโครงปืน ทำให้ช่วยลดมิติสัดส่วนของตัวปืนลงมาได้ครับ เมื่อต้องการใช้งานก็เพียงแค่กางด้ามออกจนได้ยินเสียงคลิกแสดงว่าล็อกแล้วนะครับ ปืนก็พร้อมใช้งานได้ทันที และสามารถใส่แมกกาซีนล็อกไว้เลยได้ เมื่อใช้กับแมกกาซีนยาวความจุ สิบ นัดที่ออกแบบส้นแม็กไว้ให้เป็นตัวล็อกกับโครงไก ส้นแม็กจะคอยล็อกโครงไกให้อยู่กับที่โดยไม่กางออกโดยไม่ตั้งใจครับ และโกร่งไกที่เป็นบานพับนี้ออกแบบให้มีทรงโกร่งไกกว้างรองรับผู้ใช้งานที่สวมถุงมือ และมีการเบ้าใต้โกร่งไกเพื่อให้ผู้ใช้สามารถ grip ปืนได้สูงเพื่อคุมแรง recoil ครับสำหรับ Glock 43 Full Conceal M สาม เอส จะแถมแมกกาซีนมาให้ สอง อัน คือแบบมาตรฐาน หก นัด และแบบยาว สิบ นัด พร้อมส้นแมกกาซีนที่ล็อกกับตัวปืนเมื่อพับได้ครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ปกติทั้งการยิงและการปลดแมกกาซีนที่ทำได้ง่าย ปุ่มปลดแมกกาซีนของ Glock 43 ที่มีทรงบางแต่ใหญ่กดใช้งานได้สะดวกดีครับ และข้อดีของแม็กยาวอีกประการหนึ่งก็คือช่วยเติมเต็มพื้นที่ในการจับปืนให้จับได้เต็มมือ และเพิ่มจำนวนกระสุนจาก หกบวกหนึ่ง เป็น สิบบวกหนึ่ง นัดครับ หลายๆคนมีข้อสงสัยนะครับว่าเมื่อพับปืนแล้วมันจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ วิศวกรของ Full Conceal ได้ออกแบบระบบความปลอดภัยใหม่ครับ โดยไกปืนทำจากอลูมิเนียมทรงไกตรงนะครับ และแทนที่การใช้ระบบ Safe Action แบบเดิมของ Glock ที่อยู่บนหน้าไก แต่ Full Conceal เลือกใช้แผ่นล็อกด้านข้างของไกเป็นตัวล็อกแทนครับ หลักการทำงานก็เหมือนกับ Safe Action เดิมที่อยู่หน้าไกนั่นแหละครับ แต่ว่าย้ายตำแหน่งมาอยู่ด้านข้างเท่านั้นเอง และเพิ่มระบบความปลอดภัยอีกชั้นคือเมื่อพับปืน ไกจะพับลงไปพร้อมกับด้าม แต่แผ่นล็อกด้านข้างจะยังคงดันโครงปืนไว้ตลอด ทำให้ไม่สามารถเหนี่ยวไกได้หากปืนอยู่ในตำแหน่งพับ รวมถึงสมอกั้นเข็มแทงชนวนก็ยังคงทำงานปกติ ทำให้ความปลอดภัยยังคงอยู่ที่ระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับปืน Glock ครับ ปืนใช้ชุดศูนย์มาตรฐานของ Glock 43 ครับ ศูนย์หน้าเป็นพลาสติกแต้มจุดขาว ส่วนศูนย์หลังเป็นร่องบากเคาะปรับซ้ายขวาได้ ที่ใบศูนย์หลังจะมีการตีเส้นรูปตัว ยู สีขาวเพื่อช่วยในการจัดศูนย์ ซึ่งเห็นเด่นชัดดีในเวลากลางวันและสภาพแสงแดดจัด ระยะศูนย์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตร เหมาะสำหรับการยิงระยะใกล้ที่เป็นวัตถุประสงค์หลักของปืนพกซ่อนครับ สำหรับการแข่งขันยิงปืนระบบ ไอ ดี พี เอ นะครับ แม้ว่า Glock 43 Full Conceal M สาม เอส กระบอกนี้จะใส่แมกกาซีนยาว สิบ นัดได้ และเมื่อพับปืนจะสามารถลงกล่อง ไอ ดี พี เอ ประเภท Backup Gun เพื่อลงแข่งใน Buck Division ได้ แต่ว่าเงื่อนไขการลงกล่องที่ว่าปืนต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน จึงต้องลงกล่องในสภาพปืนกางออกเท่านั้น และใส่กับแมกกาซีน หก นัดมาตรฐานจึงจะสามารถลงแข่งขันใน Buck Division ได้ครับสำหรับการถอดปืนก็เหมือนกับ Glock ปกตินะครับ เริ่มจากปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ตรวจสอบรังเพลิงให้แน่ใจว่าไม่มีกระสุน ดึงสไลด์ถอยหลังเล็กน้อยให้อยู่ในตำแหน่งถอดนะครับ กดคันถอดสไลด์ทั้งสองข้างลงแล้วถอดสไลด์ออกทางด้านหน้า จากนั้นถอดชุดสปริง guide rod และลำกล้องออกมาก็จะสามารถทำความสะอาดได้ตามปกติครับ มาดูที่ชิ้นส่วนภายในกันครับ สปริง guide rod เป็นแบบ สอง ชั้นนะครับ ซึ่งมักใช้กับปืนขนาดเล็กมากๆ เพราะว่ามีพื้นที่ให้สไลด์ถอยหลังจำกัด ช่วยดูดซับแรง recoil ให้นุ่มนวลขึ้น และทำให้กลไกการทำงานของสไลด์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับ สไลด์ชุบผิวแบบ เอ็น ดี แอล ซี ที่มีความทนทานทดแทนการชุบผิวแบบเก่าที่เป็นแบบ Tenifer ที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับนอกจากนี้ผิว เอ็น ดี แอล ซี มีคุณสมบัติลื่นและทนทานมากกว่าการชุบผิวแบบเดิม ซึ่งเหมาะกับการพกพาและใช้งานประจำวันมากขึ้นครับ ส่วนลำกล้องยาว สามจุดสี่หนึ่ง นิ้วครับ เกลียวลำกล้องเหลี่ยมบิดแบบ polygonal นะครับ หก ร่องเวียนขวา twist หนึ่งต่อสิบ ซึ่งในการยิงแรงดันแก๊สจะไม่รั่วไหลออกมามากเท่าแบบสันร่องเกลียว เพิ่มความเร็วและความแม่นยำของกระสุนครับ ในส่วนของโครงปืนนะครับ กลไกและระบบความปลอดภัยอื่นๆของ Glock ก็ยังคงมีให้ครบ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะมีเพียงการฝังแกนโครงไกที่ออกแบบให้พับด้าม รวมถึงทำตัวล็อกด้านหลังด้ามเพิ่มเติมเพียงเท่านั้นครับ ยิงทดสอบครับ เริ่มจากลองพับปืนและใส่แมกกาซีนรอไว้ เมื่อกางปืนออกก็สามารถดึงสไลด์ป้อนกระสุนแล้วยิงได้เลย ไม่พบอาการติดขัดนะครับ รวมถึงการโหลดกระสุนคาไว้ในรังเพลิงหนึ่งนัดแบบ Condition หนึ่ง สภาพพร้อมใช้งานก็สามารถกางออกและยิงได้อย่างต่อเนื่องครับ ตัวปืนมีความแม่นยำดีตามมาตรฐานปืนกล็อกนะครับ แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนกลไกของไกปืน แต่ว่าการเดินไกและความรู้สึกก็เหมือนกับการยิงปืนกล็อกครับ ให้ความรู้สึกว่าไกแบนบาง ไกตรง ยิงง่ายกว่าไกเดิมๆของ Glock ในส่วนของน้ำหนักไกชั่งได้ หก ปอนด์ตามมาตรฐานปืนใช้งานครับสำหรับ Glock 43 Full Conceal M3S เป็นปืนพกซ่อนที่น่าสนใจมากครับ ด้วยการออกแบบให้พับได้เพิ่มความสามารถในการพกซ่อนให้แนบเนียนขึ้นกว่าเดิม พร้อมเพิ่มความจุกระสุนที่เพิ่มมาอีก สี่ นัด และยังคงประสิทธิภาพและฟังก์ชันการใช้งานของปืน Glock อย่างครบครันครับ ขอขอบคุณ ปืนสุธรรม ผู้ส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์ บริษัทบูลเลตมาสเตอร์ สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสนามยิงปืนภูมิไพลิน และอ่านบททดสอบ Glock 43 M3S Full Conceal อย่างละเอียดโดยผม Phongpat Greeprom ได้ใน นิตยสารอาวุธปืนฉบับ หกศูนย์สาม มกราคม หกแปด และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ